สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ จริงๆเนี่ยการพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยมีหลายวิธีมาก มีทั้งแบบพิสูจน์ด้วยการเขียน พิสูจน์ด้วยการให้เหตุผล หรือว่าตัดรูป พิสูจน์ด้วยการวาดรูปอะไรเงี้ย มันมีเยอะมากมายเลย แต่ว่าวันนี้ขอเป็นวิธีนี้ละกัน อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าวิธีนี้คือวิธีอะไร โดยการพิสูจน์เนี่ยเราจะต้องกำหนดบางอย่าง แล้วก็ทำให้เกิดบางอย่าง โอเคไหมอ่ะ เหมือนอันเนี้ยก็กำหนดมาว่า อันดับแรกเลยให้ เอ บี ซี เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมก่อน ถ้า เอ ซี เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก แสดงว่าสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไร สามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ถ้า เอ ซี เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหม แล้ว เอ ซี กำลังสองบวก เอ้ย เท่ากับ เอ บี กำลังสองบวก บี ซี กำลังสอง อันเนี้ยคำพูดเนี้ยจริงหรือเปล่า อ่ะ ทีนี้เราเริ่มต้นอยากยังไง ในเมื่อเมื่อกี้บอกแล้วว่า เอ ซี เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก แสดงว่าสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก อ่า วาดสามเหลี่ยมมุมฉากมาสักรูปหนึ่งก่อน อ่ะ สมมุติว่า นี่ไม่ใช่สมมุติ นี่คือสามเหลี่ยมมุมฉาก ไม่ใช่เรื่องสมมุติ นี่คือเรื่องจริง สามเหลี่ยมมุมฉาก โอเคปะ เขาบอกว่า เอ ซี เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก แสดงว่า เอ ซี ต้องอยู่แบบนี้ อ่า แต่ว่าสามเหลี่ยมนี้คือสามเหลี่ยมอะไร เอ บี ซี แสดงว่ามุมฉากคือมุม B โอเค อ่า เราได้แล้ว เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยม เราได้แล้ว เอ ซี เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ทีนี้เหลือแค่ว่า จะพิสูจน์ว่า ขอโทษที จะพิสูจน์ว่า เอ ซี กำลังสองเท่ากับ เอ บี กำลังสองบวก บี ซี กำลังสองจริงไหม อ่ะ อันดับแรกเรามาดูก่อน เราต้องพิจารณาสามเหลี่ยมคล้ายก่อนค่ะ พิจารณา ทำไมต้องพิจารณาสามเหลี่ยมคล้าย เราจะได้เอามาทำ เขาเรียกว่าอะไร อ่า อ่า จะได้ใช้ด้านร่วมมุมร่วมกันอะไรอย่างนี้เนาะ อ่า มาดู อันนี้สร้างเส้นตั้งฉากหนึ่งเส้น อ่า ถ้าตั้งฉากก็คือตั้งฉากหมดเลยใช่ไหม อุ้ยขอโทษที อ่า ตั้งฉากหมดเลย อืม ให้ ให้ตรงนี้ชื่อมุม D แล้วกัน เป็นมุมฉาก ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยม A B D หรือสามเหลี่ยม B D C ก็เป็นมุมฉาก ทีนี้พิจารณาค่ะ พิจารณาอะไรบ้าง จะดูสามเหลี่ยมคล้ายใช่ไหม พิจารณาสามเหลี่ยมใหญ่กับสามเหลี่ยมเล็กสักรูปหนึ่งก่อน พิจารณาสามเหลี่ยมใหญ่ สามเหลี่ยมอะไร สามเหลี่ยมใหญ่ A B C กับอะไร กับสามเหลี่ยม เอารูปเล็กสักรูปหนึ่ง ครูขอเป็น เอ่อ A D B ก่อนแล้วกันเนาะ การเรียงลำดับการเขียนคือนี่ ดูนี่นะ มันต้องเป็นมุมฉาก คือเรียงให้มันถูกนะลูกเรียงให้มันตรงกัน อ่ะ มาดูสามเหลี่ยม A B C กับสามเหลี่ยม A B D เอ้ย sorry A D B มี มีอะไรบ้าง มุมด้านอะไรที่มันจะแบบพอจะเป็นกันไปได้บ้าง อันดับแรกเลย รูปใหญ่ใช่ไหม รูปใหญ่คือรูปนี้ รูปใหญ่คือรูปสีเหลือง กับรูปเล็กคือรูปสีชมพู เห็นด้านอะไรไหม เห็นด้านร่วมไหม อ่า หนึ่ง เราเห็นอะไร ส่วนของเส้นตรง เอ บี เท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี เพราะว่ามันคืออะไร ด้านร่วมถูกไหม อืม เห็นอะไรอีก เห็นมุมฉาก มุม A B C เป็นมุมฉากใช่ไหม เท่ากับมุม เอ ดี บี เท่ากับกี่องศา เก้าสิบ องศา เห็นอะไรอีก เมื่อกี้เราเห็นด้านไปแล้ว เราเห็นอะไรอีก เห็นอะไรตรงด้าน เออ เห็นมุมร่วมของด้านอีกด้านหนึ่งก็คือ บี เอ ดี มุม มุม บี เอ ดี เท่ากับมุมอะไร รูปใหญ่และรูปใหญ่ B A C โอเคไหม เออ อ่ะ แสดงว่า แสดงว่าอะไรดังนั้น อ่ะ แสดงว่าก็ได้ แสดงว่า สามเหลี่ยม A B C คล้ายกับสามเหลี่ยม คล้ายกับสามเหลี่ยม A B sorry A D B โอเคไหม อ่ะ ทีนี้พิจารณาสามเหลี่ยม มันเหลือรูปเล็กอีกรูปหนึ่งเบอร์ใช่ไหม เอาลบสีชมพูออกก่อน ปุ๊บ ไปหมดเลย เอาใหม่ รูปใหญ่เป็นสีเหลืองใช่ไหมเมื่อกี้ ทีนี้รูปเล็กอีกรูปหนึ่ง สีฟ้าแล้วกัน อ่า พิจารณา ก็จะเป็นรูปใหญ่ A B C กับสามเหลี่ยมอะไร รูปเล็ก B D C โอเค อ่า อันที่หนึ่ง เหมือนเดิมไหม ด้านร่วมใช่ไหม ด้าน บี ซี เท่ากับ บี ซี คือด้านร่วม ยังไงมันก็เท่ากันอยู่แล้วลูกมันคือด้านเดียวกัน สอง มุมอะไรนะ มุมฉาก มุมฉาก A มุม A B C เท่ากับมุมฉากไหน B B อะไรนะ B D C เท่ากับเท่าไหร่นะ เก้าสิบ องศา อีกข้อหนึ่งอะ มุมร่วมตรง C ถูกต้อง เอา เอารูปใหญ่ขึ้นก่อนก็ได้ A C B มุม A C B เท่ากับมุมไหน D C B ถูกต้อง แสดงว่าอะไร สามเหลี่ยม เอ บี ซี มันทำไม คล้ายกับสามเหลี่ยม บี ดี ซี โอเค จบ แสดงว่าเป็นสามเหลี่ยมคล้าย เราก็จะไปพิสูจน์กันเลย มา เอ๊ะ ทำสำเนายังไงนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะยกไป ยกอันนี้ไป อ่ะ ปุ๊บ โอเค อ่ะ พอเรารู้แล้วว่าเป็นสามเหลี่ยมคล้าย เราก็จะมาพิสูจน์ละ เริ่มจากตรงไหนคะ เริ่มจากตรงไหน เริ่มจากบอกว่า สามเหลี่ยม A B C อันนี้คือรูปใหญ่ใช่ไหม คล้ายกับรูปเล็ก รูปเล็กไหน B A D โอ้ย ขอโทษ มันต้องเป็นสามเหลี่ยมเนาะ ไม่ใช่มุม คล้ายกับสามเหลี่ยมไหนอีก เมื่อกี้เราพิสูจน์ไป อันไหนอีกรูปหนึ่ง รูปนี้ รูปนี้ อะไร B D สามเหลี่ยม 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 B D C โอเค อ่า สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามรูปนี้คล้ายกัน สามเหลี่ยมไหนบ้าง สามเหลี่ยมใหญ่ หนึ่ง สามเหลี่ยมเล็ก สอง สามเหลี่ยมเล็กอีกอันหนึ่งเป็นสาม โอเคไหม โอเค ทีนี้ เราก็จะมาหาด้านแต่ละด้านละ มาเริ่มเลย ด้านแรก ขอเป็น มาเทียบ เอาอันนี้ เอาด้านนี้ก่อน เอ ซี เอ ซี นะ เอ ซี เอ ซี คู่กับอะไรได้บ้าง อันนี้ บี ซี เอาหารอย่างนี้ เอ ซี ส่วน เอ บี เท่ากับอะไร เมื่อกี้สามเหลี่ยมใหญ่ไปแล้วใช่ไหมอันนี้ มาดูสามเหลี่ยมเล็ก เอาสามเหลี่ยมนี้ เอาดูว่าจะเป็นด้านอะไร ต้องด้านตรงข้ามมุมฉากก่อน นี่ด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ เอ บี ส่วนด้วยอะไร เมื่อกี้ด้านตรงข้ามมุมฉากกับมุมนี้ C ร่วม อันนี้ด้านตรงข้ามมุมฉากกับด้านนี้ให้เป็น A ร่วม ก็จะเป็น เอ ดี ย้ายข้างค่ะ เอ ซี คูณ A A อะไร D เท่ากับ เอ บี กำลังสอง ถูกต้อง ทีนี้ เห็นอะไรบ้าง เอ บี มาแล้วเห็นไหม มาละ เอ ซี ก็มาละ แต่ยังมาไม่ครบ ใช่ไหม แต่ เอ ดี มันไม่ได้อยู่ในสูตรนี่ เราต้องพยายามกำจัด เอ ดี ออก เอาดูว่า เอ ดี เท่ากับอะไร เอ ดี อยู่ไหน เอ ดี อยู่นี่ ถูกไหม เอ ดี อยู่นี่ แล้ว เอ ดี เนี่ย เกิดจากอะไร เกิดจาก เอ ซี ลบอะไร ลบ ดี ซี ถูกไหม อืม เอ ซี ลบ ลบ ดี ซี โอเคไหม เอาไปแทนก่อน เอาสีเขียวไปแทนค่า เอ ซี คูณกับ มันคือสีเขียวเนาะ เอ ซี ลบ ดี ซี เท่ากับ เอ บี กำลังสอง กระจายพจน์เลยค่ะ เอ ซี กำลังสอง ลบ เอ ซี เดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึง ไม่จุก เอ ซี กำลังสอง ลบ เอ ซี คูณ ดี ซี เท่ากับ เอ บี กำลังสอง อ่า โอเคไหม นี่ มาละ เอ ซี ก็มาละ เอ บี ก็มาละ กำลังสอง ขาดอะไร ขาด บี ซี ขาด บี ซี ถูกไหม อ่ะ บี ซี เอ บี ซี นี่มันมาจากไหนนอ ลองใช้สามเหลี่ยมคล้ายนี้ดิ ที่เรายังไม่ได้ใช้เลยถูกปะ สามเหลี่ยมคล้ายนี้ดิ ยังไม่ได้ใช้เลย ใช้ยังไง เราอยากได้ บี ซี เรา บี ซี ขึ้นก่อนเลยมา บี ซี คือตรงข้ามมุมฉากของอันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ กับให้มันชนกันตรงนี้ที่มุมร่วม C กับส่วนอะไร ส่วน ซี ดี ส่วน ดี ซี ได้ไหม ส่วนเดียวกันไหม ส่วนเดียวกัน โอเค อ้าว รูปเล็กแล้ว ดูรูปใหญ่ เอาด้านตรงข้ามมุมฉากก่อนคืออะไร อะไรนะ เอ ซี โอเค เอ ซี ส่วนอะไร นี่ด้านตรงข้ามมุมฉากแล้ว ก็ต้องเป็น เมื่อกี้เราเอามุมนี้ร่วม บี ซี อืม ย้ายข้างเลย บี ซี กำลังสองเท่ากับ เอ ซี คูณ ดี ซี เห็นอะไรบางอย่างไหม เห็นสิ่งนี้กับสิ่งนี้ไหม ใช่ไหม มันคืออันเดียวกันใช่ไหมคะ อ้าว ไปแทนค่า A เดี๋ยวสิ A C กำลังสอง ลบกับมันคืออะไรนี้ B C กำลังสอง เท่ากับ A B กำลังสอง เหมือนยัง เหมือนกับที่เขาต้องการยัง ยังไม่เหมือนเพราะว่าอะไร ยังไม่ย้ายข้าง อ้าว ย้ายลบไปเป็นบวกหน่อยสิ กลายเป็น B C กำลังสองบวก B C กำลังสอง เหมือนยัง เหมือนแล้ว แสดงว่า แสดงว่าถ้าสามเหลี่ยม เอ้ย ถ้า A B B C เป็นสามเหลี่ยมแล้ว A C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ย A C กำลังสองเท่ากับ A B กำลังสองบวก B C กำลังสองถูกไหม ถูกนี่ไง พิสูจน์ให้เห็นเลยนี่ ใช่ไหม อืม โอเค พิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะมีส่วนเขาเรียกอะไร ขากลับของบทพิสูจน์นี้ด้วย ขากลับก็คือจะเอาอันนี้ขึ้นก่อน แล้วก็พิสูจน์อันนี้ โอเคปะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปเจอกันค่ะ